นี่ครับ ก็เป็นการจบที่เรียบร้อยครับ <laughs> ลูกค้ามาจากอำเภอเมืองใช่ไหมครับเนี่ยลพบุรี
อำเภอเมืองครับ
ครับผม ไม่ได้ถ่ายทำให้ดูครับพากันตกลงกันอยู่ครับ ก็สรุปเลยเจ้า นารูโตะครับ ติดมัดจำไปแล้วครับสองหมื่นจะไปเป็นเขยลพบุรีนะครับ ลูกค้ามาจากลพบุรีไม่ได้ถ่ายทำไว้เลย เพราะว่า มัวแต่พาลูกค้าลองรถอยู่ ผมก็ต้องเก็บรายละเอียดให้ลูกค้านะครับ ไฟหลังคาไล่ไฟ ทำท่อไอเสียนะครับผม เท่มากเลย มีรถดำร้อยสิบห้าแล้วก็จะซื้อไปเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม เจอกันที่ลพบุรีผมก็ต้องเอาไปส่งนะ ต้องขับไปส่งที่นู่นนะครับ อำเภอเมือง แต่ก่อนที่จะไปส่งต้องมี ทำท่อไอเสีย ทำไฟหลังคา ทำกันชนยกได้ด้วยนะ กันชนยกได้ลูกค้าช่วยออกเงินช่วยกัน นะครับทำระบบแอร์นะครับไล่ระบบแอร์ ต้องรีบทำเลยแหละ ลูกค้าเข้าไฟแนนซ์ได้ห้าแสนครับ ไปเป็นเขยลพบุรีเสียดายอยู่นะ พูดถึงเรื่องเสียดายก็เสียดายอยู่เพราะว่ารถเราปั้นมามันก็ เราทำกะไว้เอาเอาไว้ใช้เองอะ แต่ทีนี้ ระบบเงินมันรวนนิดนึงก็เลย ก็เลย ไม่เป็นดังที่ใจหวังครับระบบเงินมันมันเอาง่ายๆก็คือมันมันหมุนไม่ไปอ่ะมันติดขัด ก็เลยต้องยอมปล่อยครับเดี๋ยวเอามาปั้นใหม่ รถมันมีมาเรื่อยๆนะเงินเราพร้อมจริงๆเราถึงเอามาปั้นที่แรกว่าจะทำพ่วง ที่แรกว่าจะทำรถพ่วงเอาไว้ทำคอนเทนต์สักหน่อย วิ่งหินวิ่งทราย นะครับ โอ้ย ใจหายเหมือนกันนะเพราะว่า <coughs> ปั้นไปเยอะเหมือนกัน ปั้น เยอะเหมือนกันหมดเยอะเพราะว่ากะเอาไว้ใช้เองไงมันก็เลย ทำเยอะรู้สึกว่าทำเยอะมาก ทำดีดีดีมากเลย ท่อไอเสียระบบท่อไอเสียผมจะไล่ฟังวันนั้นช่างอาร์มคิดเงินมาหมื่นสาม หมื่นสามท่อพักอีกสองพันห้า ปลายท่อสามพันห้า แล้วก็ปลายแฝดสี่อีกสี่พันบาท สองหมื่นกว่าบาทนะครับท่อไอเสีย แล้วก็มีข้ออ่อนอีกนะครับ สองหมื่นกว่า นะรถคันนี้ ทำกระบะก็ทำอย่างดีทำสีก็ทำอย่างแพงทำสีก็ อ่าตกลงกับช่างเจไว้สามหมื่น ทำกากเพชรแล้วก็รวมค่า อ่า กากเพชร เพ้นอะไรก็ตกไป สามหมื่นสี่ รวมค่าลูกยางอีก รวมแล้วทั้งกระบะทั้ง สีนี่สองแสนกว่าสองแสนเจ็ดมั้ง นะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายคู่ละพันกว่าบาทพันแปด พันเจ็ดพันแปดนะครับไฟท้าย ไม่ใช่คู่ละสามสี่ร้อยนะ ถือว่าหมดเยอะอยู่เพราะว่าปั้นกะว่าจะเอาไปวิ่งถมที่ตัวเอง ทีนี้เจเอ็มบอกว่า <laughs> เงินเรามันช็อตเด้เพราะว่าเราทำรถหลายคัน นะครับ ทีแรกมันก็พอมีเงินอยู่แต่พอไปซื้อ อ่า เจ โอ แปด ซี คันนี้ปั๊มสายคันนี้มานะครับนี่ปั๊มสาย ไปซื้อคันนี้มา ก็ทำให้เรา เงินเราต้องทุ่มเนาะทุ่มไปจนหมดตัวเลย นะครับถ้าใครสงสารก็มาดูได้แล้วก็มาซื้อให้หน่อยครับคันนี้ เจ โอ แปด ซี เจ็ดแสนสองต่อรองครับ เดี๋ยวใส่ผ้าใบให้เรียบร้อยเหมือนอย่างนี้เลย แล้วก็ คันนี้อีกเทรลเลอร์คันนี้นะครับ หกแสนนะครับขายหกแสนเดี๋ยวทำสีให้ นะครับรถเดิมๆสวยๆเลย เครื่องดี วิ่งดีครับเพลาเดียว นะ บันได ขึ้นรถเกี่ยวรถแมคโครร้อยยี่ร้อยสี่สิบได้ครับ แล้วก็โรโบคอปนี่ อันนี้ก็ หมดเยอะครับ พญาเย็นคันนี้ หมดเยอะเหมือนกัน ปั้นรถแต่ละคันนี่ story มีแต่หนักๆทั้งนั้นเลย ดูผมทำสิ อุปกรณ์แต่งกระเช้า ถ้าทำไฟหลังคาจะหมดแค่ประมาณสามพัน สามพันกว่าบาทสามพันเจ็ด กระเช้าเนี่ยเฉพาะกระเช้าก็ห้าพันกว่าหกพันอ่ะกระเช้าหกพัน ช่างเจเอ่อช่างอาร์มคิดเงินมาหกพัน ใส่ป้ายป้ายตัวนี้ผมซื้อมาสี่พัน เป็นหมื่นหนึ่งอ่ะเฉพาะกระเช้าหลังคาหมื่นหนึ่ง นะครับ นะปั้นรถแต่ละคันโอ้โหปลายท่อ มีล้อมีเนียมกระทะมีเนียม นะครับ ซื้อไปนี่ใครมาเห็นก็ ลองเอาไปคิดคำนวณดูว่า ผมพูดเนี่ยมันมันเกินโอเวอร์หรือเปล่าที่ผมบอกว่าผมปั้นรถคันนี้เป็นล้านน่ะ นะ เนี่ยปั้นรถคันนี้หมดเป็นล้านเอา ลองไปคิดคำนวณดูนะว่ารถต้นทุนค่าทะเบียนเท่าไหร่ ซื้อมาหัวแคสซีเท่าไหร่ นะครับกว่าจะมาเป็นทรงนี้ได้นะ ดัมก็ต่อ ที่จังหวัดปราจีนครับไม่ได้ต่อที่แถวนี้นะ มันมันแพงเพราะว่าทำดัมแพงด้วยแหละ ทำไมแถวชุมพลบุรีเขาถึงรวยกันไว เพราะว่าเขาทำดัมกันเองนะหลังร้านเลย ต้นทุนซื้อเหล็กก็ประมาณไม่เกินแสน นะครับ ค่าช่างเหมารวมกันก็ประมาณสองหมื่นห้า นะเขาก็เลยเหลือเยอะแต่ผมอ่ะ ทำดัมรถคันนี้มาพร้อมสี สองแสนกว่า เออขาดไปเท่าไหร่อ่ะ <laughs> แค่ทำดัมก็ขาดไปแล้วค่าเดินทางโอ้เยอะแยะผมไม่คิดหรอกพวกนั้นอ่ะเอาสนุกไปก่อน เอาชื่อเสียงไปก่อนครับ อืมยังไม่อยากรวยตอนนี้ เพราะว่ามันยังไม่เห็นหนทางรวย <laughs> ขายคันนี้ นี่ขายเจ้า นารูโตะ อ่าสตอรี่คันนี้ทำมาประมาณสี่เดือนน่ะ กำไรเหลือประมาณหมื่นหมื่นแปดนะครับเพราะว่าต้องทำกันชนยกให้พี่เขาพี่เขาก็ช่วยอยู่ แล้วก็เขียนแบบ ก็ช่วยกันคนละครึ่ง ไฟหลังคาแบบเต็มด้วยนะแบบเต็มหัวเลยโครงไฟหลังคา ก็สรุปรถคันนี้ก็เหลือประมาณหมื่นถึงสองหมื่นอ่ะ สี่เดือนถ้าคิดเงินเดือนตัวเอง ก็ได้เดือนละห้าพันบาท เงินเดือนตัวเองผมกับเจ๊แอมวิ่งอยู่เนี่ย อ่ะไม่ว่ากันครับ ทำยังไงได้ มัน มันไม่เหมือนนายห้างใหญ่มัน ทุนน้อยมันก็ต้องค่อยๆขยับครับ แต่ผมไม่จนมุมหรอก ถึงว่าขายรถได้น้อยก็ไม่จนมุมครับ เพราะว่าผมตั้งอยู่ใน ในความซื่อสัตย์และประหยัดอดทน ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ ฟุ้มเฟ้อนะครับประหยัดอดทน สู้ ครับ ก็จบไปในราคา ทั้ง เขียนแบบทั้งอะไรช่วยกันก็จบไปในราคา เจ็ดแสน เจ็ดแสน เจ็ดแสนเจ็ดนั่นแหละเอาง่ายๆรวมแล้วเจ็ดแสนหก นะ ต่อรองกันได้หมื่นหนึ่ง กว่าจะมาเป็นทรงนี้มันไม่ใช่ง่ายเลยเหนื่อยมาก เหนื่อยกับอุปกรณ์แต่ง เยอะมาก ก็ดูสภาพดูสภาพที่ ถ้าใครเดี๋ยวให้ผมให้ดูนะถ้าดูสภาพ ดูดิ ดูอะ ดู เดี๋ยวไปยกดัมให้ดู ก็ดู ดูสิ เนี่ย บางคนเขาทำให้อย่างนี้ไหมล่ะ ดูดิ ไม่เห็นเนื้อเหล็กเลยหุ้มหมดเลย <laughs> ก็กะเอาไว้ใช้เองอะครับ ไม่ได้ว่ากะเอาไว้ ไม่ได้กะเอาไว้ว่าจะขาย เดี๋ยวจะยกดัมให้ดู พวกนี้ก็ต้องเก็บใหม่นะพวกเกียร์ความร้อน ต้องเก็บใหม่ช่องแอร์ก็ต้องสั่งมาใส่ ช่องแอร์ สั่งมาใส่แล้วก็ทำแอร์ พวกไมค์ความเร็วขึ้นครับ เกียร์ความร้อนไม่ขึ้นเดี๋ยวจะลองย้ายจากตรงนี้มาใส่อันนี้คืนแล้วก็เกียร์น้ำมัน จะลองทำกลับมาใช้ลองดู อ่ะ เดี๋ยวจะยกดัมให้ดูสพวกสวิตช์ดัมอะไรก็ยังไม่ทำนะเพราะว่า รถคันนี้มันยังไม่ทำไฟไง ต้องจี้ก่อน อ่ะจี้ไฟก่อน เนี่ยต้องจี้เอา ดูสิครับ กระบอกหกตันแกนใหญ่ครับ ดูสิครับ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟไฟ มันสะเทือน จี้ใหม่ หม้อแบบมันสะเทือน อืม ทรงดำหล่อมากครับคันนี้ ดูสิครับกระบอกหกตันแกนใหญ่ ดูกระบอกครับ ดูสีใต้ดำครับ กากเพชรนะครับ ดูท่อไอเสียครับบนเลดทั้งลำ เลดทั้งลำนะครับเนี่ย เลดมาจากคอท่อเลย เลดมาจากคอท่อเลย เหลือปลายท่อที่ผมตัดออกตอนใส่ผ้าใบ นี่ต้องไปใส่ เดี๋ยวให้ช่างอาร์มจัดการให้อันนี้ ลองเอามาปั้นดูครับ ถ้าใครบอกว่าผมพูดเกินจริง เอามาลองครับผมท้าเลย ซื้อรถสภาพเหมือนผมด้วยนะ จะไปเอาคันละสองแสนกว่าบาทมาปั้นนะอันนั้นก็หนักเหมือนกันนะสองแสนกว่าบาท นี่ครับ ตรงนี้ ตรงขัดใจแม่ โอเค ขอบคุณครับถ้าใครสงสารก็มาอุดหนุนให้หน่อยครับนี่ มาดูสภาพได้ครับ เจ โอ แปด ซี ปั๊มสายแล้วก็ หก เอช เค คอมมันเร็วครับคันนี้จะเป็นมือสองนะครับ เจ็ดแสนสอง ต่อรอง คันนั้นจะเป็นหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทครับราคาขายเลยนะครับคันนั้นล้านห้าหมื่นบาทโรบอคอป นะครับมาดูได้ที่ บ้านหนองปิงตำบลหนองปิงอำเภอเมืองมหาสารคามครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ